DCC part 2อันนี้มันหุ้นกระเบื้องไหม กระเบื้องเนาะ DCC เนาะ ภาพใหญ่ยังไม่ได้ดูนานละ โหยมองไม่เห็นนะเดี๋ยวนะ โหจบรอดดุเหมือนกันนะ ลงมาเกือบหลุดบาทนึงอ่ะได้อย่างเงี้ยได้ แต่ตอนนี้เหมือนจะเริ่มครึ่งทางแล้วปะ เดี๋ยวเช็คก่อน ผมเห็นในกลุ่มเทรดกันเยอะเลยอะคุยกันตัวนี้กันอะ โอ้ไปชนครึ่งทางแล้วก็แย่ไป เกือบ3.30 บาทแล้วก็ย่อเนาะ มุมมองถ้าไม่หลุด2.50 บาทเนี่ย โคตรสวยครับ DC นะ DC นะถ้าไม่หลุด2.50 บาทนี่แม่งโคตรสวย งั้นเรามาดูแนวรับกัน แนวรับใกล้สุด DCC 2.80 บาทครับ แนวรับถัดไป เนี่ย2.62 บาทไม่ควรหลุดแล้ว เพราะคุณมีฐานตรงนี้อยู่ไงเนี่ย คุณมีฐานตรงนี้คุณมีฐานตรงนี้ คุณไม่ควรหลุดอ่ะคุณไม่ควรหลุดนะ นี่2.90 บาทก็เป็นแนวรับเหมือนกันครับ แนวต้านถัดไปแนวต้านแรกเลยควรจะเบรกได้คือ3 บาท โอ้เห็นเลข3แป๊บเดียวขึ้นเป็น3 บาทกว่านะ แรงซื้อมาทันทีนะครับอย่างเงี้ย แนวต้านถัดไปก็3 บาท 10 ตังค์นะ แนวต้านถัดไปก็3 บาท 16 สตางค์ครับ แนวต้านถัดไปก็3 บาท 24 ตังค์และ3 บาท 34 สตางค์ ถ้าสรุปแผน DCC เนี่ย แนวรับ2.90 บาทแนวรับ2.80 บาท แนวรับ2.62 บาท สตางค์ถ้าย่อมาแล้วปิดเขียวเหนือ2.62 บาท ตังค์นี้โคตรดีบอกให้ โคตรดี คือการที่ย่อมาใกล้เส้น200 วันมันก็ไม่น่าเกลียดครับแต่ถ้าคุณปิดเขียวสูงจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีแรงซื้อในจุดนั้น แปลว่าโอกาสที่มันจะคือมันผ่านครึ่งทางมาแล้วไง ถ้ามันซับแรงขายคนด้านบนหมดแล้วแล้วปิดเขียวแถวครึ่งทางโอกาสที่มันจะสะบัดเบรกไปแนวต้านสำคัญมีเป็นไปได้สูงครับ แต่เราก็ดูแนวต้านถัดไปเหมือนเดิมนะ เราก็ดู3 บาทก่อน3 บาท 10ก่อน3 บาท 16 สตางค์3 บาท 24 สตางค์และ3 บาท 34ถ้ามัน กลุ่มแก๊งนี้มันผ่านไปได้นะอุ้ย มันผ่านได้ง่ายครับมันผ่านได้ง่ายนะ ประมาณนี้ครับ DCC กระเบื้องซิ่ง part 2ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ